สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพาเจ้าตัว ROK นะครับมา unbox ให้ดูนะ แต่ก่อนที่จะไป unbox กันปาล์มเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าทำไมปาล์มถึงตัดสินใจเลือก ROK มานะครับ จริงๆติดในใจตั้งนานแล้วแหละสำหรับ ROK นะครับปาล์มอยากซื้อ ROK ก่อน Flair นะครับ แต่ว่าพอเวลาเข้าไปดูพวก history ต่างๆ มีคนงอแงเยอะนะครับเกี่ยวกับ ROK นะครับ อันนู้นฉีกบ้าง อันนี้ฉีกบ้างกดแล้วโยกเยกบ้างนะครับ แต่ว่าทำไมปาล์มจึงตัดสินใจซื้อมาอีกที เพราะว่าปาล์มมีหลักเกณฑ์นิดนึงก็คือปาล์มเป็นคนขี่เวสป้าเนาะคำขวัญของเวสป้าก็คือว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วไม่ได้ซ่อม นั่นคือคุณได้เวสป้าของปลอมนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเวสป้าเรายังซ่อมได้นะครับ ROK นะครับ เดี๋ยวมันจะติดในใจก็ซื้อมาเถอะแล้วก็มาลองกดมาลองเล่นดูนะครับ ซึ่งจริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละ เรารู้ในใจอยู่แล้วว่า Flair เนี่ยสกัดช็อตได้ดีกว่ามากนะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของการ continue ในการสกัดกาแฟเนี่ยก็ต้องยกให้ ROK แหละนะครับ ดึงบาสเกตออกเคาะใส่ผง ยัดเข้าไปใหม่ เติมน้ำกดใหม่ได้เลยนะครับ ROK จะได้ความรวดเร็วนะครับ Flair ก็จะเน้นแบบ perfect shot crema สวยๆนะ นั่นเลยทำให้ปาล์มเลือกซื้อ ROK แล้วก็มา unbox ให้เพื่อนๆทุกคนดูในวันนี้นะครับ เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่า ROK นะครับ ณ ปัจจุบันนะ พูดถึงซีรีส์ปัจจุบันมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับก็คือ ROK GC 8,900 บาท สี silver นะครับ แต่ว่าถ้าจะไปสีดำนะครับ หรือสีแดงนะครับ ก็อยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวที่ปามเลือกมานะครับ ก็คือเจ้าตัว ROK Pro GC นะครับ มีเกจวัดด้วย มีสีเดียวก็คือสี silver นะครับ ราคา 9,900 บาทนะครับ ในส่วน 9,900 บาทมีอะไรบ้างนะครับ รีวิวให้ดูเลย อันแรกนะครับ เจ้าตัวแผ่นรองบาร์นะครับ ใครที่ชอบวางสวยๆนะ แล้วก็มีอุปกรณ์วางป๊อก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 เนี่ยเขาแถมมาให้ อันที่2นะครับที่เขาแถมมานะครับ ก็คือเจ้าตัว tamper เอาไว้ tamp กาแฟบนบาสเกตนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสียดายรุ่นก่อนมากเลยนะ รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวหัวกะโหลกนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นไม้สลัก ROK นะ เห็นแล้วเนาะคำว่า ROK นะครับ เป็นไม้สลักคำว่า ROK นะครับ ก็มีน้ำหนักนะครับ ไซส์น่าจะ 51 mm นะครับ แถมแค่นี้ 2 อย่างนะครับ ถัดมา unbox กันดีกว่านะครับ ข้างในกล่องนะครับสำหรับ ROK มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูเลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า new and improve ไม่รู้ว่า improve อะไรบ้าง แล้วก็เขียนว่า Espresso GC Pro เมื่อกี้ปะอาจจะพูดสลับกันนะ แต่ก็นิยามว่ามี Pro ก็คือมีเกรดนะครับ with pressure gauge นะครับ ถ้าไม่ใช่ Pro ก็จะไม่มีเกรดนะ สิ่งที่ปาล์มเลือกซื้อว่ามีเกรดเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าเราสกัดได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ ถัดมานะครับมีอะไรอีกนะครับ มีคู่มือด้านนี้นะครับ ใช้ยังไงนะครับ ใส่บาสเกตเทน้ำกดโดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวปาล์มเล่าให้ฟังอีกทีนะ ถัดมานะครับเขาเคลมเลยนะ พลาสติกไม่ต้องกลัว food grade นะครับ Engineering โดยการใช้อลูมิเนียมใช้ stainless steel นะครับสำหรับบาสเกตนะครับ แล้วก็มีตัว Double Exit Adapter เนาะก็ใครที่จะวางเป็นช็อตนะครับ ก็น่าจะแถมมาให้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็กดกันเลยนะ วันนี้ก็ไม่ได้set up กล้องมุมสูงเอาไว้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสูงมากๆเลย แต่ว่าความรู้สึกมันแบบ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันกล่องมันเล็กมาก หรือว่าตัวปั๊มใหญ่มากก็ไม่รู้นะปั๊มรู้สึกว่ามันเล็กสำหรับ การที่เราดูคลิปวิดีโอบ่อยๆ แล้วปั๊มรู้สึกว่าเจ้าตัว ROK ใหญ่กว่านี้นะครับอ่ะเอาออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับ กล่องแรกโอ้ยทะลุไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็คือกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว ROK ใส่ bubble มาให้อย่างดีนะครับอ่ะให้ดูข้างในนะครับ ให้ดูข้างในนะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่ามี bubble อย่างดีนะครับ แล้วก็เจ้าตัว ROK เนี่ย ไม่ได้หนักอย่างที่เรารู้สึกนะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นแบบโลหะทั้งตัว แต่คงเป็นอลูมิเนียมมั้งก็เลยทำให้รู้สึกเบา ถามว่าหนักพอๆกับแฟร์ไหม หนักกว่านิดหน่อยนะครับ ถัดมาเจ้าตัว ROK เนาะกล่องเนาะกล่องมีอะไรบ้างนะ ดูในกล่องแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เขาบอกก็คือเจ้าตัวที่ไหลออกมาสองทางเสียบตรงบาสเกตนะครับ จริงๆบอกเลยว่าแอบแกะมาแล้วนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นยางเขาให้spare มานะครับ อันนี้ถามทางร้านแล้ว ถัดมานะครับอ้าวหลุด ห่อมาแบบนี้เลยอ่ะ เป็นกระดาษแล้วก็ห่อมาเลยอ่ะ ก็ไม่รู้รักโลกหรือว่าประหยัดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็อันนี้ คือที่ตักเมล็ดกาแฟนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตักฟรุป แถมนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าตัว บาสเกตเป็นด้ามจับบาสเกตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูแบบแวววาว หรูหรานะครับ มีน้ำหนักนะครับ ไม่ก้องแก๊งดูอันนี้แพงหนักนะครับพอหนักนะครับ แล้วก็เก็บงานได้สวยงามมากเลยทีเดียว เจ้าตัวของ ROK นะครับ มีแค่นี้แหละ เพื่อนๆชอบไหมในการ unbox แบบนี้นะครับ ก็จะ unbox อย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็อยากจะเก็บ moment นะครับว่าการกดครั้งแรกของปาล์มสำหรับ ROK พร้อมๆเพื่อนๆนะครับ กดแล้วจะเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่านะ เดี๋ยวปาล์มไปเตรียมอุปกรณ์การสกัดกาแฟนะครับ เมล็ดกาแฟเครื่องบด เดี๋ยวเจอกันนะครับว่า สกัดกาแฟกับ ROK ครั้งแรกรู้สึกยังไง มาต่อกันครับหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์นะครับในการสกัดกาแฟ ROK ก็จะขอ save moment นี้นะครับเอาไว้สำหรับ ROK ครั้งแรกนะก็จะใช้ ประสบการณ์ที่มีกับ Flair นะครับมาลองใช้กับเจ้า ROK ดูไม่รู้ <laughs> ว่าจะทำได้ไหมนะ แต่ปามก็คิดว่ามันก็น่าเหมือนกันปะ ก็ลองดูนะครับ หลังจากที่รู้แล้วนะครับปามก็จะใช้ Comandante นะประมาณ 8 คลิกนะครับ เพราะว่าเคยเห็น คนเขากดแล้วพรวดพรวดก็อาจจะเพิ่มคลิกเข้าไป ซึ่งครั้งแรกอ่ะมันอาจจะกดไม่ได้หรือว่ากดพรวดก็ไม่รู้นะ ก็รอลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ปาล์มใช้เมล็ดกาแฟนะครับทั้งหมด 18 กรัมนะครับ แล้วก็บดด้วย Comandante 8 คลิกนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนนะครับ ก็ใส่บาสเกตก่อนนะครับ มีข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการใช้บาสเกตยี่ห้อใดก็ตาม ควรจะต้องมี dosing หรือว่าที่กรอกนะครับผงกาแฟ ซึ่งปามบอกเลยนะ จริงๆ ROK นะครับ พ่อค้าหรือแม่ค้านะ ควรจะต้องบอกหน่อยนะครับว่าเฮ้ยซื้อ dosing ไหมใช้ดีนะครับปามบอกเลยนะครับ คนที่ follow ปามเนี่ยซื้อหมดทุกอย่างถ้ามีเหตุผล support เขานะครับ พี่ๆทำงานอะไรกันครับ ช่วยบอกปามหน่อยทำไมถึงมีเงินตามปามได้ทุกอย่างทุกชนิดแบบนี้ เป็นสายปั๊มเงินเพื่อกินกาแฟกันจริง ๆ นะครับ ตอนนี้อดข้าวอยู่ใช่ไหมเหมือนปาล์มเลย อดข้าวแล้วก็มาซื้ออุปกรณ์กาแฟกินกาแฟกันนะครับ ถัดมา ใส่นะครับ dosing นะ ก็ไปหาซื้อมานะครับปาล์มคิดว่าอันนี้เป็น 51มิลลิเมตรไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าลอง confirm กับเขาดูนะครับ ถัดมาก็จะใส่ผงกาแฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ผงกาแฟ ถ้ามันเลอะคือปกติ ก็ใส่ผงกาแฟลงไปนะฮะ ใส่ไปเลยทั้งหมด 18 กรัมนะครับ หลังจากนั้น ใช้นะครับ ตัวเดิมนะครับที่ใช้กับ Flair นั่นแหละ คนมันไม่ให้ espresso หรือว่าผงกาแฟของเราเนี่ยจับตัวเป็นก้อนเนาะพอเวลาเขาสกัดเขาจะได้สกัดได้ง่ายขึ้นนะครับ dosing เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้บุญเก่าของ CM 4200 Duchess นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็น Leveling ได้เลย กดได้เลยนะครับ กดอัดลงไปเลยนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เพื่อเกลี่ยให้หน้ามันเนี่ยเรียบนะครับ ก็จะเรียบเบอร์นี้เลยนะครับ เห็นปะ เรียบกิ๊บนะครับ tamp อีกสักหน่อยนะครับ tamp ให้แน่นนิดนึงนะครับ โอ้ยไม่ได้ใช้ tamper แบบนี้นานมาก ปั๊มบอกเลยนะ ถ้าปั๊มทำขนาดนี้แล้วยังสกัดได้ไม่ดีนี่ ROK ถือว่ายาก แต่เดี๋ยวมาดูกันเถอะว่ามันยากหรือมันง่ายนะครับ หลังจาก preheat เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงกระบวนการที่เราจะต้องสกัดกาแฟด้วย ROK แล้วนะยังเนียนกริบนะครับ บอกเลยองค์ความรู้นี้มาตั้งแต่ CM 4002 ที่เป็น Duchess ที่ปั๊มเคยรีวิวเอาไว้ มันดูเหมือนไม่นานนะ แต่ปั๊มรู้สึกว่าอุปกรณ์กาแฟปั๊มเยอะมากๆเลยตอนนี้นะครับ ก็บิดนะครับ แน่นแล้วยังวะ น่าจะแน่นแล้วนะครับ บิดให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ เจ้าตัว ROK แบบนี้ แนะนำชาวบ้านนะ แต่ว่าตัวเองอะเพิ่งกดครั้งแรกจริงๆไม่ควรสอนนะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็นครั้งแรกของปาล์ม เทน้ำแค่ไหนไม่รู้ แต่ก็ถือว่าเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ปาล์มจะเทประมาณตรงหัวน็อตมันอะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีข้อที่คอมเมนต์ว่าปาล์มจะสกัดช็อตได้ดีมากขึ้นยังไงรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ ปาล์มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหลักการเดียวกันกับ Lever Presso นะ มากลางๆแล้วกัน ยกเลยปึ๊บ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ค่อยๆนะ นี่แหละ สาวๆเนี่ยพิจารณานิดนึงนะครับท่านี้โอเคหรือเปล่า แต่ถ้าผู้ชายนี่ก็คือแนะนำเลย ได้กล้ามแน่นอนนะครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วครับ อ่ะ ไปเลยแล้วกันนะ ก็มีความโจกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปั๊มไม่อยากกดหมดนะ เดี๋ยวฝาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ จริงๆเจ้าตัวนี้น่าจะใส่ตาชั่งของทามอได้เลยนะ ยกขึ้นอีกนิดนึงก็น่าจะได้ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูครีมานะ สีครีมาดูจืดไปนิดนึงนะครับ ออกกล้องอาจจะดูส้มหน่อยนะครับ แต่ว่าความจริงมันจืดนิดนึงนะครับ กลิ่นหอมนะครับ หรือว่าเราลองไหมลองเลยแล้วกัน จริงๆตรงนี้บางก็ถือว่าบางเคยไปร้านนะที่สกัด ROK อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับ หรือว่าเพื่อนๆบอกว่ามันสกัดได้ดีกว่านี้อีกปาล์มก็แนะนำปาล์มมาได้เลยนะครับ ว่าสกัดยังไงคอมเมนเนเต้8คลิกไม่โอเคนะปาล์มต้องเท่าไหร่คลิก หรือว่าต้องใช้ red click นะครับ หรือว่าต้อง tamp ให้แน่นกว่านี้หรือว่าอะไรก็แนะนำข้างล่างเลยนะครับ แต่ว่าปาล์มรู้สึกว่าครั้งแรกของปาล์มนี่ ได้ขนาดนี้ ก็บุญเท่าไหร่แล้วนะครับ ผสมนมกินกันไหมเดี๋ยวไปเอานมมาก่อนครับ แทน นะครับนมนะครับเรียบร้อยใส่น้ำแข็งเรียบร้อยตวงเรียบร้อยนะครับใช้สูตรเดียวกับช็อกโกแลตเลยนะของ Sleepless นั่นแหละก็อันนี้ก็กาแฟ Sleepless นั่นแหละนะครับใช้สูตร135 กรัมนะครับใส่เข้าไปนะ ชิมรสชาตินะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ทำไมปั๊มถึงชิมรสชาติกับเจ้าตัว นมเนาะเพราะว่าลิ้นปั๊มเนี่ยเชี่ยวชาญมากแฟลร์เนี่ยรสชาติอย่างไรนะครับ compare กับเจ้าตัวเนี้ย ถ้าคนดื่มกาแฟนะครับทุกวันนะจะสามารถสัมผัสได้นะครับว่าอันเนี้ยอาจจะกลิ่นไม่เข้มข้นมากเท่า Flair เนาะ flavor มาไม่จัดจ้านแต่ว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันถ้า Flair 100อันนี้ประมาณ 80-85 นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าอันเนี้ย continue ในการทำของเขาเนี่ยแค่ดึงก้านออกมานะครับ เคาะโบ๊ะโบ๊ะนะ ต่อได้เลยนะอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Flair นะเคาะล้างเอามาใส่ดูยุ่งยากถ้าความเร็วเจ้าตัว ROK นะครับถ้าสกัดช็อตแบบ perfect shot นะก็ Flair นะจริงๆ key มันน่าจะมีประมาณนี้ในการเลือกซื้อว่าระหว่าง ROK กับ Flair คืออะไร แต่ว่าอันเนี้ยปามเห็นมันแล้วเนาะแล้วอาจจะมีผสมกับ feeling เข้าไปนะอยาก blind taste ไหม ถ้าอยาก blind taste นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะให้โอ๊ตมันดูว่ามันควรมา blind taste กันระหว่าง ROK กับ Flair รสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้ก็จบในการรีวิวถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟใครนะครับที่อยากจะดูอุปกรณ์ต่างๆใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยถ้าอดข้าวไหวก็จะซื้อมารีวิวให้นะครับแล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟบ๊ายบายครับ